สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาเล่นเกม Hell Let Loose นะ ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ลองดูว่ามันเข้ายังไงนะ ผมเพิ่งรู้ว่ามันต้องคีย์อย่างนี้นะ ซับซ้อนมากเลยนะเนี่ยทุกคนนะ เอาล่ะมาดูกันว่า Deploy นี่เป็นไง ผมไม่เคยเล่นนะ ผมบอก โอ้โห กราฟิก นี่เกมระดับ Play โฟร์ เลยเนี่ย แต่มัน remaster มือไฟ มันก็มีแค่เกมมันแค่อินดี้ธรรมดาเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นค่ายบิ๊ก มันก็ไม่ได้เป็นค่ายใหญ่โตอะไรมากนะ โอ้โห ค่าธรรมดาแต่มี Adaptive Trigger นี่ก็คือใช้ได้นะเนี่ย โอ้โห มา remaster มัน Play ไฟเนี่ย โอ้โห มีความรู้สึกดีเหมือนกันเนี่ย เอาล่ะ สมจริงได้อยู่ เอาล่ะนะ มันก็จะ จะต้องขอบอกว่าหาห้องนานพอสมควร เฮ้ยเพื่อน เนี่ย ตาเราทำร้ายเพื่อนเราเอง เราฆ่ากันเองได้ แต่มันไม่ดีนี่เองผมจะมากมาก อ่า เอาละ ผมว่าเล่น Call of Duty World War ทู มันน่าจะมีความสุขกว่านี้เยอะ ความจริงผมก็อยากจะเล่น Battlefield นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้ไหม ผมลองลองดูอีกรอบนึงนะ ไม่รู้ว่ามันต้องให้ผมบังคับผมซื้อเกมอีกไหม เห็นที่ผมเคยศึกษามานะ เราต้องเป็น member เขาสักอย่างเนี่ยแหละ ผมก็แบบเหมือนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะ เอาล่ะนะ แม่งมองเยอะชิบหาย แต่เกมมันมีความพิเศษที่มี Haptic Feedback แล้วก็มี Adaptive Trigger นะเนี่ย ที่พิเศษมากๆเลยทุกคนดีมาก ที่ที่แบบกว้างมากว่ะ <coughs> เราฟิลกับ Battlefield เลยว่ะ เอาละนะมันนานมากเลยเนี่ยจริงๆเนี่ย ดีไปเลย ดีจริงๆพวกนะ เอามา เหมือนเราต้องทำงานเป็นทีมมาก มีผมรถด้วยโอเคดี มันความรู้สึกหนืดๆดีเหมือนกันจอมันสมจริงมากนะเนี่ยดีมากเลยอะ ป้าไปอะไร ส่วนตัวกราฟิกผมว่ามันก็งั้นๆนะเอาจริงๆอะ มันเหมือนมันได้มันเป็นค่ายที่ดูนะค่ายนี้มันเป็นค่ายกึ่งโนเนมผมไม่เคยได้ยินค่ายนี้มาก เหมือนว่าทุกคนทำงานเป็นทีมกันหมดเลยนะเนี่ยดีจริงๆ ดูทุกคนทำงานเป็นทีมนะเนี่ย เนี่ยเราจะไปตรงนี้กันให้ได้นะเนี่ยผมว่าเราต้องไปตรงนั้นกันละมั้ง เออทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวแล้วนะทุกคน เราจะจบเอาแม่งมึงมึงลงกันทำไมอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ได้เราคงต้องเตรียมลงกันแล้วนะ เราจะต้องเตรียมบุกแล้วใช่ มากมาก เฮ้ยอะไรอะ ภาพลื่นได้อยู่นะ อย่าเบียดอย่าเบียด เฮ้ยอะไรวะ ไม่เคยเห็นศัตรูอยู่ไหน ไรเนี่ย อะไรเนี่ย ดีไปเลยจริงๆผมตายว่ะ บ้าไปแล้วไง จริงเลยว่ะตายแล้วเนี่ย ดีมาก มีความฟีลลิ่งเหมือนอยู่ในสงครามแต่มันไม่บู๊แหลกเท่ากับคออยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ธรรมดาไปหน่อยนะ หมอมันสามารถเลือกจุด respawn ได้อย่างนี้นี่เองผมเข้าใจเนี่ย เอาละดีมากๆมามึงมามึงมาให้หมด มาเลยเพื่อนเราต้องบ้ามากๆเลยเนี่ย เชี่ยยิง โอ้ดินเขย่า สไตล์เกมเกรด บี เลยเนี่ย เดี๋ยวจริง เฮีย อ้าวเฮ้ยใครยิงกูวะ ตายเลยกูดีจริงดีไปเลยวะไม่เข้าใจมันคือผมไม่เข้าใจเกมนี้เอาจริงๆ จะบ้าตายอีกแล้วเนี่ย พวกเรามามามาสปอนแม่งเลยมาเลยพวกมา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  มามามา มา ซาร่าตายนึกว่ามันพวกศัตรูดี ดีจริงผมฆ่าได้ถึงคนแล้วดีไปเลยว่ะ มา มึงมาเพื่อน บ้ามากเลยว่ะ มากมากเลย ผมฆ่าได้ตั้งหลายศพแล้วเหรอเนี่ยดีจังเลยทั้งสามแล้วเนี่ยถือว่าไม่โดนวะ มา อะไรเนี่ย จะต้องระวังเพื่อนมากูขึ้นด้วยวะ เดี๋ยวเพื่อนหยุดเราจะขึ้นไปกูส้นตีนอย่างเงี้ยวะ ดีไปดีมาก ดีเลยมึงอะ Stay alive โอ้โหขึ้นรางวัลแม่งมันง่ายจังเว้ย กูเดินทะลุทุ่งหญ้าไม่ได้วะ อ้าวจะได้แล้วกว่าจะได้ก็ยากแล้วนะ เฮ้ยอะไรลบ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  เฮียโอ้โห ตายเลยกูดีจริง ดีไปเถอะกูตายง่ายมาก บ้าจริงๆบ้ามากๆ มันมีที่สปอนแค่นี้เหรอ จะต้องสูงๆ จะต้องเอาละเอาละไปเลยเพื่อนดีมาก มา โอ้โหพร้อมสมจริงจริง ผมคงต้องเปลี่ยน กลุ่มแล้วแหละ แต่ว่า เฮ้ยมีเสียงปืนเอาละเต็มตัว แต่ตามมันเกมตามมาเอ้ยเดี๋ยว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  เฮียโดนเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเลยเพื่อนเดี๋ยวเลยเพื่อนเดินมากูช่วยกูด้วย เดี๋ยวเราฆ่าตัวตายเถอะแม่จะมีให้มาช่วยกูนะ มันมีให้เราเลือกว่ามันมีพวกทีมคิลเลอร์ เราจะบ้าตายนะอีกแค่แปดวิก็จะสปอนใหม่ ดี ดีไปเลยจริงๆ ไปไปไป มีปืนสองกระบอกดีมากเพื่อน มันไม่มีสโคปเดี๋ยวมันไม่มีสโคปอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ เชี่ย ดี เอาล่ะผมขอบอกว่าเกมนี้มันบัดซบอย่างหนึ่ง ฆ่ากันเองในทีมเนี่ยนะคือมันเป็นเกม ภาษาอะไรวะ เอาล่ะจะ ไม่ต้องเปลี่ยนละไม่ต้องเปลี่ยนละ กูยิงทุกคนในทีมเลยดีไหม ไม่สนว่ะ เผื่อจะต้องเจอบางอย่าง เอ๊ะใครยิงมัน เจอเลยไม่ใช่ อ่ะนี่มา เราจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาละนะเนี่ย จะยิงพวกมึง มันจะต้องเจ๋งดีนะ มันก็มี feel อะไร trigger อ่อนๆนะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่พิเศษแล้วอ่ะ ผมว่าเกมไม่ได้เป็นอะไร trigger เต็มรูปแบบนะผมอยากให้มันสั่นแบบกึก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 เหมือนกับ Black Ops Cold War ผมว่า Black Ops Cold War มันน่าสั่นดีแต่ผมไม่เคยเล่นหรอกนะในเวอร์ชัน พี เอส ไฟว์ อ่ะ เอาล่ะ ผมไม่ได้แม่นะกินเนี่ย ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยงั้นก็ bye bye นะ เกมมันแย่มากเลย